นางณัฐวรรณ ชัยวรรณ ประธานกลุ่มวิสาหกิจเวชสำอางสมุนไพรกล่าวว่า การเกิดของกลุ่มวิสาหกิจนี้ เริ่มต้นทำที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต่อมาเห็นว่าที่จังหวัดอุบลราชธานีมีสมุนไพรเยอะ และเป็นบ้านเกิดของตนเอง ก็เลยได้กลับบ้านมาทำที่อุบลราชธานีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เริ่มจากการทำยาหม่องสมุนไพร และทำแชมพูสระผม เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ต่อมาได้เริ่มรวมกลุ่มกับสมาชิกมาทำประมาณ หกถึงเจ็ด คน นำสินค้าที่แปรรูปไปขายตามตลาดตามบูธหรือตามงานทั่วไป ผลตอบรับที่ได้คือขายดีมาก จึงเริ่มผลิตมากขึ้นและชักชวนคนให้มาทำมากขึ้น จึงเกิดเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมา หลังจากนั้นก็เริ่มไปขายที่เมืองทองธานีและต่างประเทศ สินค้าเดิมของกลุ่มมีแชมพูสระผม เกลือสปาขัดผิว ยาหม่อง ครีมทาหน้า ครีมกันแดด เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด จึงหยุดการผลิตครีมทาหน้าไว้ก่อน เพราะใช้ต้นทุนสูง และจำหน่ายได้ยากในช่วงนี้ สินค้าใหม่ของกลุ่มคือ หนึ่ง โลชั่นทาผิวทำจากกล้วยน้ำว้า และดอกกระดังงา สรรพคุณคือทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น สอง ครีมทาส้นเท้าแตก ช่วยให้ส้นเท้านุ่มชุ่มชื่น ลดการแตกกร้าน สาม ยาทากันยุง ทำจากตะไคร้หอม จุดเด่นผลิตภัณฑ์ของเวชสำอางคือเน้นการทำสมุนไพรมาเป็นส่วนผสมในการแปรรูปสินค้าทุกชนิด ไม่มีสารเคมีปลอดภัย และเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวแพ้ง่าย ผิวสามารถใช้ได้ ซึ่งต้องขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ที่ให้การสนับสนุนและช่วยต่อยอดผลิตภัณฑ์ ออกแบบโลโก้สำหรับติดบรรจุภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจเวชสำอางสมุนไพรให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย